มีเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะ ก็คือการอนุญาตให้ขายแอลกอฮอล์ในวันพระใหญ่ได้ค่ะหลังจากที่มีมติของคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติออกมาเห็นชอบให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใน
ค่ะ
ห้า วันสำคัญพระพุทธศาสนาได้นะคะ ในพื้นที่ของท่าอากาศยานนานาชาติ ถือว่าเป็นการส่งเสริมภาคเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวด้วย ก็จะนำร่องทั้งที่สนามบินสุวรรณภูมิ ดอนเมืองเชียงใหม่ เชียงราย ภูเก็ต และหาดใหญ่ ซึ่งเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวหลักๆล่าสุดวันนี้มีความเห็นของนายกสมาคมภัตตาคารไทยออกมา ก็ดูเหมือนจะเห็นพ้องไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ก็คือเห็นด้วย
ค่ะ
เพราะว่าการขายเหล้าในวันพระก็น่าจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวได้
อืม
คือถึงแม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ยการกำหนดห้ามขายเหล้าในวันพระก็เพื่อที่จะส่งเสริมให้คนเนี่ยเห็นความสำคัญของเรื่องการงดเหล้าในช่วงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ค่ะ
ล่าสุดความเห็นของคุณธนิวรรณกุลมงคลนายกสมาคมภัตตาคารไทยนะคะ บอกว่าการอนุญาตให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสนามบินนานาชาติวันพระได้ถือว่าเหมาะสมแล้วเพราะว่าในแง่หนึ่งมันช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะในเมืองท่องเที่ยว
อืม
อย่างผู้ประกอบการร้านอาหารก็จะได้รับอานิสงส์เรื่องนี้ไปด้วยนะคะ จริงๆอยากให้ขายในวันพระปกติได้ซะด้วยซ้ำ
ค่ะ
ไม่ใช่จำเป็นจะต้องเป็นวันพระใหญ่นะ อย่างวันสำคัญของพระพุทธศาสนา
อืม
แล้วก็อยากจะให้ปลดล็อกในช่วงเวลาห้ามขายบางเวลาให้ขายได้ด้วยแต่อาจจะนำร่องในเมืองท่องเที่ยวก่อน
อา ค่ะ
ทำเป็นโซนนิ่งก็ได้ไม่ต้องประกาศทั่วประเทศนะคะ
อืม
หรือเมืองที่มีสถานบันเทิงที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยมาเที่ยวเยอะๆ อย่างภูเก็ต สมุย ป่าตองนี่เป็น destination อยู่แล้ว
อืม
แล้วปัจจุบันคุณธนิวรรณบอกว่าเทรนด์โลกมันเปลี่ยนไปแล้วอะ
ค่ะ
เราควรจะต้องถอยกลับมาดูกฎหมายบ้านเราไหมว่าเอ๊ะบางอย่างมันล้าสมัยไปหรือเปล่า มันมันไปสวนทางกับเทรนด์โลกหรือเปล่านะคะก็ถึงเวลาต้องปรับใหม่
อืม คือบางคนเขาอยากไป เข้าไปสั่งอาหารก็อยากดื่มด้วยแล้วก็ปกติร้านอาหารบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นขายไม่ได้
อ่า
ก่อนหน้านี้เขาก็ออกมาเรียกร้องบอกว่าปลดล็อกซะได้ไหม
ค่ะ อืม
จะได้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ขายได้มากขึ้นด้วย
คือพอมองในมุมนี้เนี่ยทางสมาคมภัตตาคารไทยบอกว่ากำลังร่างหนังสืออยู่นะ เพื่อรวบรวมข้อมูลแล้วก็ส่งไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ค่ะ
อยากจะให้ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือว่ามาตรการบรรเทาผลกระทบให้กับผู้ประกอบการร้านอาหาร เพราะว่าตอนนี้อะไรๆมันก็พาเหรดกันขึ้นราคาอย่างล่าสุดเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำจะปรับขึ้น
อืม ค่ะ
สี่ร้อย บาททั่วประเทศ อันนี้ทางสมาคมภัตตาคารเขาบอกเขาไม่เห็นด้วยเลย เพราะว่ามาขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศแบบนี้บางทีผู้ประกอบการเขารับไม่ไหวจากต้นทุนที่สูงขึ้น แล้วปัจจุบันไปดูราคาวัตถุดิบนะ วัตถุดิบที่เริ่มทยอยปรับขึ้นนี่ผงชูรส
ล่าสุดเลย สี่เปอร์เซ็นต์ อืม
แม่ค้าร้านส้มตำนี่โหร้องไห้กันตาปริบๆแล้วนะ
ไม่ใส่ก็ไม่ได้นะคะ มันไม่นัว
มันไม่นัว เออบางคนบอกมันไม่นัวนะ
เออ
หรือว่าผักสดอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายภาระก็จะตกไปอยู่ที่ลูกค้าผู้บริโภคอย่างเราๆที่ต้องซื้ออาหารแพงขึ้นด้วย
ค่ะ
ขณะเดียวกันฝั่งของแบงก์ชาติที่มีการถกเถียงกันเรื่องดอกเบี้ยนโยบาย คือแบงก์ชาติก็ยืนยันว่ามันปรับลงไม่ได้อะเพราะว่าต้องดูแลเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ แต่ว่าทางสมาคมภัตตาคารเขาก็บอกว่าเป็นไปได้ไหมที่แบงก์ชาติอาจจะลองดูว่า เศรษฐกิจเนี่ยมันมีผลกระทบก็ขยับดอกเบี้ยลงมาหน่อยจะได้บรรเทาภาระผู้ประกอบการที่เขาต้องไปกู้เงินทำธุรกิจมากขึ้น นอกจากฝั่งสมาคมภัตตาคารแล้วนะคะ การรถไฟแห่งประเทศไทยก็อยากเอาด้วยนะ
อืมขอเหมือนกัน
คือไหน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 ขายในสนามบินได้ใช่ไหมขายบนรถไฟได้ด้วยสิก็จะได้กระตุ้นการท่องเที่ยวไปอีกทางหนึ่งนะคะเป็นความเห็นของคุณอวิรุธทองเนตรรองผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะบอกว่าได้ทำเรื่องเสนอต่อคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อขอผ่อนผันให้จำหน่ายแอลกอฮอล์ภายในขบวนรถไฟสายท่องเที่ยวและขบวนพิเศษได้จากเดิมที่รฟท.ไม่อนุญาตให้มีการจำหน่ายเลยไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆก็ตามนะคะถึงแม้จะบอกว่าเป็นเหตุผลในเรื่องกระตุ้นการท่องเที่ยวก็ยังทำไม่ได้แต่ว่าก็อยากจะให้ความสะดวกกับผู้โดยสารที่เขาต้องโดยสารบนบนขบวนรถที่ใช้เวลาเดินทางนานๆเหมือนกับ
ค่ะ อืม
ก็เครื่องบินให้บริการได้อะ
มีไวน์ มีเครื่องดื่มต่าง
ใช่ไหม
ๆ เสิร์ฟได้
เออทำไมทำไมรถไฟถึงให้บริการไม่ได้นะคะก็เน้นเสนอขายในสามพื้นที่อย่างเช่นตู้นอนที่เป็นชั้นหนึ่งแบบเหมาห้องเป็นขบวนรถเช่าที่เหมาเป็นตู้เป็นห้องประชุมหรือว่าตู้เสบียงที่จำกัดต้องขยะขายได้ถึงสี่ทุ่มแล้วก็จำกัดปริมาณการซื้อนะคะคือทางรฟท.ก็มีแนวคิดเรื่องนี้มานานแล้วแต่ว่าอาจต้องรอจังหวะเวลาให้มีความเหมาะสมแล้วก็จะเสนอเรื่องนี้ไปยังคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อพิจารณาผ่อนปรนต่อไปค่ะ